สวัสดีพี่ FC ค่ะ มื้อนี้แม่แหววพามานาค่ะ มาเผาขยะด้วยแหละเนาะค่ะ แต่ทีนี้เอาโทรศัพท์มานำค่ะ มาเก็บบรรยากาศให้พี่เบิ่งค่ะ ข้าวออกรวงแล้วเด้อค่ะ ออกรวงแล้ว จะใส่น้ำนมแล้วค่ะ สวยงามมากเลยข้าว แม่แหววไม่ได้มานาน เดือนสองเดือนเนาะค่ะ มาอีกรอบนึงข้าวออกรวงแล้วค่ะ คลิปนี้สั้นๆ ค่ะ เก็บบรรยากาศข้าวออกรวงให้พี่ได้เบิ่งนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจด้วยค่ะ เราเดินเบิ่งข้าวนำกันเด้อค่ะ เดินดูข้าวด้วยกันค่ะ อันนี้ข้าวบ้านแม่แหววเด้อค่ะ ข้าวบ้านแม่แหววค่ะ มากับเจ้ากาแฟ เจ้ากาแฟขี้ดื้อ บรรยากาศทุ่งนาค่ะ อยู่รอบๆ เนาะค่ะ ขอบคุณพี่ทุกท่านทุกกำลังใจด้วยค่ะ กำลังใจแม่แหวว ลงคลิปก็ส่งคลิปให้ทุกคลิป ขอบคุณด้วยเด้อค่ะ ตอนนี้อยู่กับคุณยายอยู่ค่ะ คุณยายยังบ่ทันหายดีเลยค่ะ ยังติดเตียงอยู่ค่ะ แต่ทีนี้แม่แหวว วันนี้มาเผาขยะเนาะค่ะ ก็เลยมารีวิวข้าวงามๆ ให้พี่ได้เบิ่ง อุ้ย ข้าวล้มค่ะ ข้าวล้มเลยเนาะค่ะ ค่ะ บรรยากาศทุ่งนา ข้าวออกรวงแล้ว เดินเบิ่งบรรยากาศนำกันเด้อค่ะ ข้าวหอมมะลิ เมืองสุรินทร์ค่ะ สุรินทร์ถิ่นช้างใหญ่ ผ้าไหมงาม ร่ำรวยวัฒนธรรม อะไรนะ พี่คุณลุงนงพูดอยู่วันนั้น แม่แหววจำไม่ได้ <laughs> ค่ะ อันนี้ต้องให้คุณลุงนงพูดเนาะค่ะ เพราะลุงนงจำได้ทุกคำค่ะ ขอบคุณพี่ทุกไลค์ทุกกำลังใจด้วยเด้อค่ะ ให้กำลังใจแม่แหววค่ะ ค่ะ เอาข้าวออกรวงมาฝากพี่ค่ะ เอาข้าวออกรวงมาฝากพี่เนาะค่ะ คลิปนี้สั้นๆ ค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจด้วยนะคะ ไม่ได้ลงคลิป ไม่ได้ไลฟ์สดนานแล้วเนาะค่ะ ให้คุณยายดีขึ้นก่อนค่ะ ตอนนี้แม่แหววดูแลคุณยายอยู่ ตัวเองแทบจะไม่ได้พักเลยค่ะ เดี๋ยวคุณยายก็จะนู่นจะนี่ค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจด้วยเด้อค่ะ ให้กำลังใจแม่แหววค่ะ เข้าร่มดีกว่า ร่มต้นม่วง สมัยก่อนแม่แหววก็จะ เมื่อก่อนดำนาเอาเนาะค่ะ ดำนาเอาเด้ ก็ไม่ได้ทำแบบนี้ค่ะ ดำนาเอา ก็จะมานั่งกินข้าวตรงใต้ต้นม่วงค่ะ กินตำบักหุ่ง กินนำกันหลายคนเนาะค่ะ แซ่บเด้ค่ะ สมัยก่อนบรรยากาศแต่เก่าค่ะ แต่เดี๋ยวนี้กลับไปเป็นแบบนั้นไม่ได้แล้วค่ะ เทคโนโลยี ดำนาบ่ได้คือแต่เก่าแล้วเด้ค่ะ เมื่อก่อนจะตกกล้า ตกกล้าอยู่ในบ้านนู้นค่ะ ยามดำก็หามาดำอยู่ทุ่ง อยู่นี่ค่ะ เป็น ไม่รู้ว่าคนเก่าคนแก่แกทำอะไรเนาะ แทนที่จะมาตกที่นาแกก็ไม่ตก แกไปตกไว้ริมบ้านค่ะ ดำนา 4 โมง 4 โมง ดำนากินข้าวเที่ยงเสร็จก็จะไปถอนกล้าค่ะ ไปถอนกล้าแล้วก็หาบกล้ามาไว้ท่าดำเพิ่นว่าค่ะ แต่คนเฒ่าคนแก่ก็ทำได้เนาะ แม่แหววว่าค่ะ แต่ทุกวันนี้เรากลับไปทำแบบนั้นไม่ได้แล้วค่ะ เจ็บหลังปวดแอวปวดขาเพิ่นว่าค่ะ แต่ทำไมเมื่อก่อนเราทำได้ แต่เดี๋ยวนี้เราทำแบบนั้นไม่ได้ค่ะ เป็นเพราะว่าเราสบายขึ้นหรือเปล่าเนาะค่ะ น่าจะสบายขึ้น ที่สบายไม่ใช่อะไรหรอก เทคโนโลยี เครื่องมือเขามาให้เราได้ใช้เนาะ เกี่ยวอย่างเงี้ย ก็ต้องเกี่ยวรถ ถ้าดำก็ต้องหว่านเอาค่ะ มีแต่ใช้เครื่องมือทั้งนั้นค่ะ แต่แม่แหววเกิดมาโชคดีนะ ที่ยังได้ดำนาเกี่ยวข้าวอยู่ค่ะ แต่เด็กรุ่นใหม่ไม่มีแล้วแบบนั้นเนาะค่ะ ไม่มีแบบดำนาเกี่ยวข้าวแล้วค่ะ เพราะว่ายังมีเหลือต่ำหูกทอผ้าอยู่ <laughs> ที่ยังเก่าอยู่ ที่ยังมีให้เราได้ทำอยู่ แม่แหววยังสานต่ออยู่ ด้วยการทอผ้าไหมค่ะ ทอผ้าไหมผ้าขาวม้าค่ะ ส่งตลาดเนาะ อันนี้ก็เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านตั้งแต่อ้อนแต่ออกค่ะ ตั้งแต่สมัยแม่แหววเล็กๆค่ะ คุณแม่ทำอยู่ คุณแม่แล้วก็ป้าข้างๆบ้านทำกันเยอะเนาะ พอดีแม่แหววเลิกเรียนมา แม่แหววก็จะไปหัดทำกับคุณแม่ค่ะ ไปลองหัดมัดหมี่ดูค่ะ ลองหัดมัดหมี่ ลองทอผ้า ทำไปทำมาก็ทำเป็นเองค่ะ เพราะว่าแม่ทำอยู่เนาะ เรียนรู้จากคุณแม่ค่ะ คุณแม่เป็นแม่พิมพ์ แม่พิมพ์ของลูกค่ะ เป็นแม่พิมพ์ของลูกค่ะ แม่แหววก็เรียนรู้จากคุณแม่ค่ะ ตอนนี้คุณแม่ชรามากเลย เดินไม่ได้ เดินไม่ได้ติดเตียงค่ะ เป็นไม่ถึง 2 อาทิตย์ทรุดเร็วทันเลย เร็วทันตาเลย คิดว่าแต่จะไม่ไหว ไปหาหมอ หมอบอกว่าเอากลับบ้านได้เลย หมอเขาบอกว่าหนักแล้วค่ะ แต่ปาฏิหาริย์มีจริง กลับมาถึงบ้าน ญาติพี่น้องเรียกบอกว่ากลับมาบ้านเรา กลับมาบ้านเรา คุณแม่ลืมตาขึ้นค่ะ นี่ค่ะ ถึงบอกว่าปาฏิหาริย์มีจริงค่ะ แล้วหลับ 2 วัน 2 คืน พอตื่นขึ้นมาอีก 2 วัน 2 คืนก็เพ้อค่ะ แต่แม่ไปมีบุญนะ ในช่วงที่แม่นอนหลับเพ้อ แม่ยังสวดมนต์เลย สวดอิติปิโส สวดอิติปิโส แล้วก็สวดอะไรอะไรดอก แม่แหววก็จำไม่ได้ค่ะ แม่แหวว แม่เพ้อสวดมนต์ค่ะ ทีนี้แม่แหววถามว่าแม่ เวลาแม่หลับไปแม่สวดมนต์แม่จำได้ไหม แม่บอกว่าแม่จำไม่ได้ค่ะ ก็เป็นอีกบุญหนึ่งที่แม่หรือแม่และคุณยายเนาะค่ะ แกมีบุญค่ะ ปาฏิหาริย์เกิดขึ้นสำหรับแม่ของแม่แหววเนาะค่ะ ค่ะ แล้วก็เราก็ดูแลคุณแม่ไปเรื่อยๆค่ะ แม้จะอยู่ติดเตียง แม้จะป้อนข้าวป้อนน้ำ แต่ก็ยังดียังให้เราได้เรียกว่าแม่อยู่เนาะค่ะ ยังอยู่กับลูกไปเรื่อยๆค่ะ ก็ขอบคุณพี่ที่ให้กำลังใจแม่แหววด้วยค่ะ ค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ วันนี้ข้าวสวยงามๆค่ะ อีกไม่นานไม่ถึง แม่แหววว่าไม่ถึง 2 อาทิตย์เราคงจะได้เก็บเกี่ยวเนาะค่ะ ตอนนี้ใส่น้ำนมเลยด้วยค่ะ ออกรวงใส่น้ำนมแล้วค่ะ ค่ะ ขอบคุณพี่ที่ให้กำลังใจแม่แหววด้วยค่ะ เจอกับแม่แหววคลิปหน้า ไลฟ์หน้าค่ะ มื้อนี้พาพี่มาเบิ่งข้าวทุ่งนาเนาะค่ะ ค่ะ ข้าวทุ่งนาค่ะ ออกรวงแล้วค่ะ ออกรวงแล้ว อีกไม่นานเราก็จะได้เก็บเกี่ยวเนาะค่ะ ค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ บ๊ายบาย เจอกับแม่แหววคลิปหน้าค่ะ